เอาละครับผมสวัสดีทุกท่านเลยนะครับผมตอนนี้เราอยู่ในเกม Point Blank นะครับอยู่กับผมคนเดิม DUSIT GAMER นะครับผม วันนี้เราอยู่กับปืน SS3 นะครับผมสำหรับใครที่กำลังหาปืนที่มันแรงๆเอาไว้จัดการกับลูกซองนะหรือว่าใครที่อยากจะงัดกับลูกซองผมแนะนำเป็น SS3 เลยนะครับผมเนาะแนะนำเลย SS3 นี่งัดกับลูกซองได้งัดได้แต่ว่าคุณต้องยิงให้โดนนะแล้วคุณก็ต้องยิงให้ทันด้วยนะครับผมเนาะเพราะว่าลูกซองอ่ะ มันหาปืนที่จะมาสู้ด้วยยากมากแต่เท่าปืนเท่าที่จะสู้ได้อะ SS3 นี่สู้ได้เป็นอีกหนึ่งกระบอกที่สู้ได้ครับแต่ว่ามันก็มีข้อจำกัดนะเรื่องของกระสุนเนาะแล้วก็เรื่องของการยิงต้องยิงให้โดนนะครับผมเนาะสำหรับปืน SS3 นะครับผมเนาะซึ่งผมมาชอบตัวนี้มากถ้าใครที่ดูผม live stream สดช่วงที่ผ่านมานะเร็วๆเนี้ยผมจะเล่น SS3 เนี่ยแล้วผมเล่น SS3 แล้วผมยิงคนได้นะครับเพราะว่าปืนมันแรงนะครับปืนอื่นผมยิงไม่ได้เลยสู้ไม่ได้เลยนะครับผมเนาะซึ่ง SS3 ตัวเนี้ยถ้าเป็นสมัยก่อนนะผมจะแนะนำให้ท่านผู้ชมอ่ะใส่คุมสีใช่ไหมเพราะปืนมันดีแต่ณตอนนี้ผมไม่ได้แนะนำให้ใส่คุมสีแล้วนะอันนี้ส่วนตัวนะ ส่วนตัว ผมใส่ลั่นสี่ครับผมใส่ลั่นสี่เลยนะผมใส่ลั่นสี่ครับถามว่ามันดีดไหมดีด เวียนหัวไหมเวียนหัวใครที่ไม่ชินอาจจะเวียนหัวนะแต่ส่วนตัวผมชินละนะครับผมก็ใส่ลั่นสี่ยิงใส่ลั่นสี่ยิงใส่ลั่นสี่ยิงโหคือแบบ มันยิงสนุกอะคือมันยิงเร็วเพราะว่าก่อนหน้านี้ผมเล่นได้3แล้วผมพบปัญหาของผมนะผมยิงไม่ทันเว้ยผมใส่คุมสี่แล้วผมยิงไม่ทัน ผมก็เลยลองใส่ลั่นสี่ซิคือใส่ลั่นสี่แล้วก็ยิงค้างไปเลยแล้วก็ลากเมาส์เอาขยับเมาส์เอาให้มันโดนอะไรอย่างเงี้ยก็ปรากฏว่าเฮ้ยมันยิงได้มันเล่นได้ดีขึ้น อะไรอย่างเงี้ยมันเล่นได้มันก็ดีดอะแต่มันเล่นได้อะไรอย่างเงี้ยก็คือยิงเร็วแต่แลกมากับ การที่ปืนเราดีดมากๆก็ต้องไปฝึกคุมกันเอาเองซึ่งส่วนตัวก็โอเคกับลั่นสี่มากๆเลยหรือว่าใครจะใส่เป็นลั่นสี่แล้วคุมสี่ก็ได้นะแต่ว่ามันจะเสีย มันจะเสียความเสียหายในระยะไกล ในเลเวล4หมายความว่าถ้าเราเอาไว้ได้3ไปยิงในระยะไกลเนี่ยความเสียหายเราจะลดลงนะก็คือ damage เราจะเบาประมาณนั้นถ้ายิงในระยะไกลระยะกลางกับใกล้ก็ปกติอะไรเงี้ยก็จะใส่แบบนี้ก็ได้แต่ส่วนตัวผมใส่แค่ลั่น4แล้วก็บวกความแม่นยำ1แค่นั้นพอผมใส่แค่เนี้ย จบเลยสำหรับผมนะคือมันสู้ได้มันเล่นได้นะในยุคนี้เล่นได้ ถ้าเราเจอคนเทพอ่ะเราก็ต้องหาปืนแรงๆเอาไปจัดการคนเทพไง เดี๋ยวผมจะมีคลิปให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับอันนี้เป็นคลิปจากไลฟ์สดนะครับที่ผมเล่น SS3 นะครับในไลฟ์สดเนาะเดี๋ยวผมตัดให้ท่านผู้ชมดูนะครับซึ่ง ท่านผู้ชมจะได้เห็นว่าเฮ้ย SS3 แบบเวลาเล่นเป็นอย่างนี้เว้ยใส่ลั่น4เล่นเป็นอย่างนี้ ผมก็ จะยิงได้บ้างไม่ได้บ้างแต่ส่วนมากก็จะยิงได้นะครับมือมันขึ้นเอาละเดี๋ยวเราไปดูกันเลยแล้วกันนะครับผมเนาะสำหรับ การเล่น SS3 ลั่น4นะครับของไลฟ์สดผมนะครับผมไปเลย
ดีเยอะอยู่นะนี่ตรงไอ้นั่นน่ะ
กล่องสุ่มเก็บไว้สิ เก็บไปแล้วค่อยเปิดทีเดียวเหมือนที่พี่เปิดอ่ะ
ใช่ ผมคิดว่าผมน่าจะเปิดเนี่ยเพราะไม่มีของเล่นละ
อ๋อโอเคโอเคโอเค
ถ้ามันไม่มีตัวเล่นน่ะของก็มีอยู่อะแต่ว่าไม่มีตัวเล่น อยากได้สัก แสนปีอะไรเงี้ยพันวัน
ถ้าไม่ใช่ SS3 นี่ล่วงไปแล้วนะเนี่ย
ที่เป็นซอมบี้กับดีฟอกที่เป็นปกติ ซอมบี้ดีกว่า
เฮ้ย
ไอเทมไอเทม
สุดละ5 นัดว่ะ ใจเย็นใจเย็นหน่อย หมายถึงตัวผมว่าใจเย็น อ้าวนุ่มนิ่มเข้ามาแล้ว ระเบิดไป
อ๋อเออ อ๋อ very good
เอมีคนดักไหมเดี๋ยวผมดักยาวก็ได้ อ๋อ มันนี่ ดักยาว ระเบิดไประเบิดไปถอยมาเพื่อนถอยมา
เฮ้ยผมมีที77ว่ะ
ตกใจหมด
เล่น T77ดีกว่า
นุ่มนิ่มมาแล้วนุ่มนิ่มมานุ่มนิ่มมา
เปิด T77 มา แล้วเปิดสไน
นุ่มนิ่มเล่น
สไนมา
SC 2010ป่ะ ใช่ครับถ้าจะซื้อสับเร็ว 15% อ่ะ <laughs> ซื้อ 50% ดีกว่า
จริงไม่รู้จะซื้อไปทำไม15%แต่ว่าถ้ามันขาย point โอเคนะ
ขาย point ถาวรเลยใช่ไหมเออก็น่าสนใจอยู่ สำหรับ 15%
แต่ตอนเนี้ยผม เล่นหนึ่งเลยอะเหลือแค่หนึ่งอะ <laughs> ใช่ไหมใช่ไหมไม่เจอเอาเจอเจอเจอ
นอนนะนอนนะ
ไม่ใช่ผมพี่ไม่ใช่ผมผมดูอยู่ เหลือแค่หนึ่งเหลือหนึ่งอะหนึ่ง ธนูมาแล้วจังหวะนี้ ซึ่ง
อุ้ยโอ้โหเฉียดฉิว
เฮ้ย เกือบแล้ว แล้วต่อไปไม่พลาดแน่ เฮ้ยกำลังเมื่อเมื่ออยู่พี่พิกเลยเหม่อละ เหม่อละ นี่ไงเหม่อ
โอ้โห
<laughs> กำลังเมื่อเมื่อจริง
เหลือหนึ่งล่าเลย ผมกลัวโดนเขายิงตายสิคุณวุฒิเขาถือธนูไงคือวัดใจเลยไงถ้ายิงโดนผมก็นัดเดียวตายถ้าผมยิงเขาโดนก็นัดเดียวตายคือมันแบบ มันใจใจแล้วไงไอเราอ้อมเอา ข้างหน้ามีอุ้ยอ๋อข้างหลังมีโอ้โห โดนหลอย
โอ้โหกระสุนหมด
อ๋อเขาตามตูดมาเขาตามตูดมา โดนอยู่แต่ถ้าปิดซองคนก็จะหายไปเยอะอยู่ แต่เดี๋ยวดูก่อนว่าจะปิดไม่ปิด คือซองอ่ะถ้าไม่ได้เล่นซอมบี้ก็โอเคอยู่ no ซอมบี้ไหมแล้วเล่นซองอื่นไปเลยอะไรอย่างเงี้ย no แค่ซอมบี้ไหม ซอมบี้มันเร็วเกินอ่ะ
ไม่จริงซะ
เนาะเล่นซองอะไรก็ได้แต่ไม่เอาซองซอมบี้อย่างนี้ดีไหม
สามแยกจริงนะ
หายไปไหนวะ
โอ้โหไม่ตาย โดนหลอยตูดอีก
โอ้โหเหลือ14วะ <laughs> ไอ้ทุกนี่มันยิงว่ะแท้เอ ลงเอเลย วางบีก็ได้ นุ่มนิ่มมันอยู่เอ
ทามมิ่ง
ใช่
เออ
ถ้าพักสายตาตรงไหนก็หลับยาวไปเลยอ่ะวันอาทิตย์
เออคำว่าพักหน่อยนึงมันไม่มีในหัวหรอกเชื่อพี่สิ
โอ้โหออกจะตายแล้วนะพี่ผมเหลือ11เนี่ย
ตายเองตาย
ตาย <laughs> ตายจริงตายจริง
ตายก็บอกแล้วตาย
คนพูดคือคนที่เยือนระเบิดมา
<laughs> คนพูดคือคนที่โยนระเบิดไป <laughs> ยิงไม่ทันเมื่อกี้ ตำรวจเขาดันมายิงไม่ทันถ้ายิงทันเรียบร้อยแล้วเมื่อกี้ โอ้ยออมน้อยว่ะ
พี่ก็ใจร้ายเกิน
เฮ้ยไปยืนทำอะไรข้างบนวะนะ
Chain Killer.
มาเอเลย
Bomb has been planted.
ครับคุณพุทธ ครับกินข้าวเสร็จแล้วก็แวะ คอยแวะมารับชมใหม่นะครับ เก็บชิ้นส่วนได้ประมาณเท่าไหร่นะ 24,536 ชิ้นแล้ว ดีแล้วครับคุณต้นดาว โอ้ยเหลืออีกนัดนึงอ่ะอีกนัด
โอ้ปลาระเบิดสวย
มาเลยเอรออยู่
ตายผมก็ตาย ตายกา
ผมยิงเองฮะ <laughs> เด้งเฉยอ่ะหน้ากากบวก3มันดีเห็นไหม เห็นไหมเห็นไหม
โอ้ยไม่โดนเหรอเป็นไปได้ไงอ่ะ
Bomb has been planted.
เอาหันแล้ววะ
Double kill.
กำลังหาอยู่เลย
Bomb defused.
ใช่
ก็ว่าใคร
สุดหล่อสุดตึง
เฮ้ยเหลือ3นัดไม่ได้ไม่ได้
โอ้ไม่ตายจริงเหรอ
อุ้ย ไม่น่ากระโดดเล่นเลยหัวแตกเลย เรียบเลย อุ้ย โอ้โหกระตุก เหลือ3กระตุกเมื่อกี้ เกือบตายอ่ะ ดีนะเป็น SS3 มันไม่ใช่ SS3 นี่ล่วงไปแล้วนะเมื่อกี้นะ
อืมยิงไม่ทันวะ
ค้างไปทีนึงกระตุก
Double kill.
ยิงไม่ทัน
Helmet protection. Headshot.
ขอร้อง
<laughs> พี่ใส่ลั่นสี่พี่ใส่ลั่นสี่มันก็เลยดีดเข้าหัวพี่ไม่ได้ตั้งใจยิงหัวหรอก
ขอร้องอ่ะ ขอร้องผมยิงพี่ไม่ตายคือผมนั่งนั่งเลยอ่ะผมเห็นพี่ประมาณแบบ5 วิได้แล้วอ่ะผมนั่งมันจงไว้ค่อยลากเมาส์ให้ตรงหัวแล้วผมก็กดกึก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 ไม่ตายเฉยเลยอ่ะ
ไม่สู้ออมออมตอนไหนอ่ะ เดี๋ยว2-1ด้วยโอ้โห
Bomb has been planted.
วางไหนวะนะ
Chain headshot.
โอ้โห
เออต้องเสียงเนี่ย นี่ไง ใต้ตีนตัวหนึ่งไง บ้านเราละ
Bomb has been planted.
เนี่ย
Double kill.
ไม่ใช่ สวย
Triple kill.
ฟันไม่ทัน
ขอหิ้วหน่อย ขอหิ้วหน่อย ขอหิ้วหน่อยครับ
คลิกเหรอ คลิกโดนระเบิดว่ะ โอ้โห อีกนัดหนึ่งมันไม่โดนว่ะอีกนัดหนึ่งมันไม่โดนว่ะ ใครวะ ใครวะนะนิ่ม เห็น
โอ้ย เขาเก่งเกินอ่ะมันเหลือผมคนเดียวนั่นเนี่ยสองสาม อืมแต่ไม่โดนได้ไงเกม
Double kill.
เอ้า very good
อุ้ยใครวะเอ้า ไอออมมาตอนไหนวะ มันมาตอนไหนวะ
โอ้โหโยนไม่ถึงหรอแค่ระเบิดโง่ๆเนี่ยผมยังโยนไม่ถึงเลยอะ มาร์คไม่ได้ด้วย
Headshot.
อ๋อโดนหัววะ
อยู่มิดตัวหนึง
ถ้าเป็นคิดเป็นอาร์กัดล่วงไปแต่รอบแรกแล้วอันนี้เป็น SS3 มาเฉยก็เลยยิงคนได้อะ ผมหมายถึงผมนะ <laughs> กับปืนมันแรงปืนมันแรง ปืนมันแรง
Headshot.
อ๋อมันมาเร็วว่ะ
พี่คิวเห็นได้ไงวะ
ก็พี่หันพี่เอาจอวางไว้ตรงกลางนี่ไงเอาจอวางไปทางกลางอ่ะ มันจะเห็นกลางมันจะเห็นซ้ายตรงกลางแล้วก็เห็นขวาไงแล้วพี่หันมาพอดีเองวิ่งขึ้นมาไงพี่เห็นแวบนึงพี่ก็หันมายิงก็ดิ <laughs> ดีดเข้าหัววะ เนี่ยคือข้อดีของลั่นสี่เว้ยมันดีดเข้าหัว แต่ข้อเสียก็คือมันดีดเกินไง ลั่นสี่อ่ะ อยู่ไหนกันนี่ มี
ขอร้อง
Helmet protection.
เรียบร้อย
เดินหมุนขนาดนั้นทีจะเจ็ดแพ้
Mission success.
เดินหมุนกันขนาดนี้เราแพ้นาย
ก็เหมือนที่เองยิงกับเนวนั้นน่ะยิงหัวไป 70 ตัวแพ้ได้
All right, let's move out.
ไง เนวยิงคนเดียว70ตัวแต่ทีมแพ้วะ